ครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบนะครับเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็น โปรเจคเตอร์ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นเลนส์ Pro เอช ดี นะครับ ก็ วันนี้ ทำการติดตั้งของรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบตัว แสงของ เลนส์ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ลองเปิดไฟต่ำนะครับ แล้วก็ อันนี้ไฟสูงครับ ก็คือ เส้น cut off นี่คือก็ ชัดเจนเลยนะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นแบบ C cut นะครับ C cut ก็เป็น หลอดฮาโลเจนธรรมดาเนี่ย มันก็จะออกมาเป็น V เป็นตัว V นะเขาเรียกว่า V cut แบบนี้เขาเรียกว่า C cut นะครับ ก็ ใช้งาน ได้ดีมากเลยนะครับ ว่าไม่แยงตาคนอื่นนะครับ สำหรับตอนที่เราขับตอนกลางคืนนะครับ ครับ เดี๋ยว เราจะไปลอง ขับดูเลยนะครับ ว่าด้านนอกนี่จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวตามเรามาเลยครับ ครับเราก็ตอนนี้เราก็มา จะมาทดสอบ ตอนขับขี่ดูนะครับ ว่าลำแสงนะครับ ดูจากลำแสงนะครับ พุ่งตรง ไปไกลมากเลยนะครับ สว่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดไฟสูงให้ดูนะครับ นี่ครับ ชัดเจนนะครับ คือไฟสูงก็ขึ้นนู่นเลยครับ แสงพุ่งไกลมากเลยนะครับ เส้นคัตออฟนี่ก็ ตัดคมชัดเจนนะครับอ ลองสังเกตนะครับ มอไซค์นะครับ เห็นไหม ก็แสงคัตออฟขึ้นขึ้นไปถึงตรงช่วงบริเวณหัวไหล่ของคนขี่มอไซค์เลย เนี่ยมาลอง ทดสอบ test กันให้ดู นี่ก็คือหลังจากติดตั้งเสร็จ แล้วก็จะมาลอง test ทดสอบ ให้เห็นชัดๆเลยนะครับว่า เลนส์โปรเจคเตอร์ตัว เอช ดี นี่ก็ ให้แสงที่สว่างมากเลยนะครับ เส้น cut off ซ้ายขวานี่ก็ชัดเจนนะครับ นะครับ ดูไฟสูงนะครับ ขึ้น เห็นชัดเจนนะครับ ไฟสูง ครับ นี่ไฟต่ำ ไม่แยงตาอย่างแน่นอนครับ นะครับ เส้น cut off นะครับ อยู่ที่ตัวสุดกำแพงนะครับ ชัดเจนนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ เอช ดี นะครับ เป็นหลอดไฟซีนอน เลนส์ เอช ดี หกพัน เค สูงต่ำในตัวนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องแยกไฟสูงข้างหนึ่งต่ำข้างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ลูกแก้วสูงต่ำในตัว เป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วสูงต่ำในตัวนะครับ หลอดไฟ หกพัน เค ครับ ถูกต้องตามกฎหมายครับ ไม่ผิดกฎหมาย สามารถใช้ได้ ดูจากดูจากลำแสงนะครับ ขึ้นไปรถคันหน้านะครับ ยังยังไม่ถึงกระจกมองข้างเลยนะครับ ก็คือเราปรับระดับให้ตรงตามมาตรฐานนะครับ ยังไม่ถึงกระจกมองข้างครับ อยู่ช่วงบริเวณกลางๆท้ายนะครับเราจะมาทดสอบให้เห็นกันชัดเจนนะครับ นี่ก็คือลำแสงของหลอดไฟซีนอนนะครับ โปรเจคเตอร์เลนส์ เอช ดี นะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ เอช ดี นะครับ ดูแสงนะครับ แสงพุ่งไปไกลมากเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดไฟสูงให้ดูนะครับ เห็นยันข้างใน <laughs> หมู่บ้านเลยครับ นะครับ จบแน่นอนครับ ถ้าเกิดได้ใส่ชุดนี้เข้าไปนะครับ ก็สนใจติดตั้งหรือติดต่อมาได้นะครับ สนใจติดตั้งและติดต่อมาได้นะครับ เรายินดีพร้อมให้บริการนะครับ ถ้าไม่สะดวกนำรถมานะครับ ส่งโคมมาให้เราทำได้นะครับ เส้นคัตออฟตัดตรงนะครับ ไม่มีเฉียง เป็นเส้นคัตออฟแบบ C cut นะครับ ตามมาตรฐานรถยุโรปเลยนะครับ ก็คือเส้น cut off เนี่ยก็คือจะเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายนะครับ เพราะว่ารถเรา ขับพวงมาลัยด้านขวา เส้น cut off ต้องเฉียงขึ้นด้านบน เพราะข้างซ้ายต้อง ต้องสูงกว่านะครับ จะได้เห็น ด้านข้างซ้ายได้ ชัดเจนมากกว่า นะครับ ส่วนด้านขวาก็คือจะมีรถสวนเข้ามาเนี่ย ตัว cut off เนี่ยก็จะคือออกแบบมาให้ ไม่ให้เข้าขึ้นไปแยงตาของคนอื่นได้นะครับ ขึ้นไปส่องตาของคนอื่นได้เวลาขับยามค่ำคืนนะครับ เป็นเลนส์ cut off แบบ C cut นะครับ นะครับ คือเนี่ย เห็นเห็นแสงที่มาจากด้านหน้านะฮะ อันนี้ก็คือ เป็นไฟ เขาน่าน่าจะใส่ไฟ แอล อี ดี มานะครับ เป็นโคมฮาโลเจนธรรมดาและใส่หลอด แอล อี ดี ก็คือจะฟุ้งกระจายนะครับ แยงตานะครับ จากที่ดูจากภาพเมื่อกี้นะครับ ก็คือ ก็เข้าเข้าตาเหมือนกันนะฮะ แต่ของเราเป็น เลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ เป็น cut off แบบ C cut ก็ จะให้เห็นเส้น cut off เนี่ยก็คือชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ มาดูไฟสูงนะครับ นะฮะนี่คือไฟสูงนะฮะ ไฟต่ำครับ ไฟสูง ครับ ไฟต่ำครับ ดูครับ ดูจากเส้น cut off ครับ ไฟสูงครับ ไฟต่ำ สามารถรัวๆได้เลยนะฮะรัวๆได้ฮะ นะฮะ เรารัวรัวรัวไฟสูงเลยก็ได้นะฮะ เป็น สูงต่ำในตัวฮะตัวนี้ นะฮะ เห็นไหมฮะ